อ่ะ
มาแล้ว
ทำไมตัวพวกเองนิ่งๆ
ลงไหน
ลงที่เดิมโอ้ยใครใครใครกินไม้
เพราะความหล่อเท่เลยตัวนิ่ง
ใครใครกินไม้
ไอ้ก้าวเองไม่ต้องพูดใกล้ไมค์ก็ได้
เออเอ็งไม่ต้องพูดใกล้ไมค์ก็ได้ขอร้องเสียงช็อตอะตอนเนี้ย
เออลงแน่นอน
เออใช่เขาไม่ได้ยินจริงด้วย
ทำ quest ไหม
เป็นอะไรอะ
ไม่รู้ quest สั้น
โอเคได้ยินยัง
ได้โอ้โห โอ้โห
โอ้ไฟช็อต
โอ้โหไฟช็อต
โอ้
ก้าวเอ้ย ไอคิวปิดไมค์แล้วเหรอ
<laughs>
คิว
อะไร
อ๋อนึกว่าคิวทนฟังไม่ได้อ้าว
กูจะทนฟังไม่ได้อีตอนนี้แหละ
ตื่นเต้นวะเล่น เล่นสควอตครั้งแรก
โอ้ เสียงมันช่างไพเราะ
โอ้ดีขึ้น
เออสวัสดีนะครับ
โอ้มันมีไอ้แมงมุมที่เดียวเองเหรอ
เฮ้
ถ่ายแล้วขึ้นไปของเขา
ยโอ้ยอีกแล้ว
ฮ่าฮ่า
ไม่อันนี้อันนี้ของเขา
ก็ได้แล้วเฮ้ยคุยคุยโอ้เต็มเลย
ของเขา ไอ้ของเขา
มันลงตรงแคคตัสอะสองสามคนเลย
มีแคตตุสไหม
ไหนอ่ะ ไอ้ก้าวเองอะระวังตัวดีเลยเองอะ
ทำไมอะ
ตื้อดื้อ
เขาคือราชา
เฮ้ยไอ้ปองนี่หว่าเฮ้ยแย่ผิดคน
ดื้อ อ่ะอ่ะอ่ะ
เอ็งไม่เชื่อใจเขาเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย โหนดิวะ
อ๋อนี่ดีกว่าโอ้ตกแต่งคริสต์มาสด้วย
โหนขึ้นไปจริง โอ้มีฮิวไหมอะเขาตก
เอ็งมีกันแล้วเหรอไอ้ปอง
เขามีแล้ว
เออมีแล้ว
อ้าวมันมีสองอันเลยไง
มันมีหลายอัน
สามอันได้เลยมั้ง
เออสามอันได้มั้ง
โอ้แม่ง
<laughs> อุ้ยยังไง quest อ่ะเรียบร้อย quest แล้ววะ
โอ้ เออ
ใครทำ quest อะ ไอ้กาทำ quest ให้เหรอ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับพี่
หยุดเอามือใกล้ไหม
เอ้ย
ขอร้อง มีคนยิงกันด้วยอ่ะขอป๋องหน่อย
พูดธรรมดา
ขอป๋องหน่อย
ไม่มี
หน้าป๋องอ่ะใช้ให้หน่อย
ไม่ไม่มี ไม่มี
<laughs>
เห็นไหมว่าอ้อเห็นแล้ว
อืม โอ้ยคิวใจเย็นไอคิวคิว
ยิงกันบอทเลยไปหามันเลยไหม
ไอคิว ไปไปได้ไหมล่ะไปได้ก็ได้ไอคิวเอง
ยิงกันเหมือนบอทเลย
ไอ้ก้าไอ้ก้าทำอะไรอ่ะ
ยืนนิ่งๆเพื่อความหล่อเท่
เขาหาใจแมงมุมไม่เจอเลยอะ
ไอ้ก้าว
เอ็งไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
<laughs> ฉันจะยืนอยู่นิ่ง
วิมีโอ้ยก้าว
อ๋อ
ๆเพื่อความ
ออกมาเหอะ
เจอละ
หล่อเท่นะจ๊ะ
ออกมาเหอะออกมาเหอะขอร้องก้าวออกมา
ไม่ออกหรอก
โอ้โห
ฉันคือเทพ
โอ้โหแสบหู เฮ้ยไงผักกาด ผักกาด
<laughs> ได้ยังไง
กินดิ งำ งำ งำหุ้ยเงียบสงบ
ไอ้รูปปั้นหิมะไอ้มันทำอะไรได้
โอ้ยของดีอันนั้นอะ
ว่าหิมะอะไร <laughs> ของดี
ของดี <laughs> ของดี
เออของดี
<laughs> ขอมั่งดิไอคิวอยู่ไหนอะขอมั่ง
ราชา
เออ
ไหนไหน
คิวขอหน่อย
ขอขอหน่อย ขอหน่อย
อะไร
เอิม
ไปหาคิวอ่ะ
นี่อะไรอะคิวไม่ได้เก็บของเหรอ
เอิม
เอ็ก
โอ้
มันทำอะไรวะ
ตอนนี้เราอยู่ในวงใช่ไหม
ใช่อยู่ในวง
ไม่ไม่ใช่อยู่นอกวง
โอเค
ไอคิวขอหน่อย
โอ้ยสลับปืนมั่วไปหมดเลย
อะไรเอา
ไอ้ลูก ไอ้ตุ๊กตาหิมะ
ก้าวเอง เองเดินเองเดินบ้างก็ได้เด้อ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
มาเดินแล้วเดิน
เองเองต้องเดินเองต้องเดินบ้าง
อ่ะเดินเดินเดิน เดินแล้วเนี่ยอ่ะเดิน
เฮ้ย
อ้าโอ้ นึกว่าจะตาย
ใครยิงวะ ยิงโคตรกากเลย
อืม
เฮ้ยใครยิง
เจอตุ๊กตาหิมะแมน
เขาไปอยู่เขาไปอยู่กับไอ้ตังเด้อไอ้ก้าวเองตามมาก็ได้นะ
เจอแก๊งฝาแฝดแล้วต้องไป
เขาโคตรเก่งเลยสร้างบ้านได้ด้วย
โอ้ว้าว
เอิมอันนี้ทำอะไรได้
อะไร
เฮ้ยทำ
อ้าว
เอาอีกเอาอีก
อะไรกันอะ
เออเอา
เอาเอาอีกเอาอีกอีกตัว
ทำอะไรกัน
เขาเหลือแค่สองสามตัวนะ
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
รอมาคูลดาวแป๊บ
ไอ้ก้าว
เออคูลดาวอะไร
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรคนเดียวอะ
มันคืออะไรอ่ะ
อ๋อมาคูลดาวได้เรื่อย
เออใช้ได้เรื่อย
โอเค มันคือดาวใช่ไหม
ๆเออ
ขอมั่งขอมั่งขอมั่งคิวโยนให้เขาอันนึง
เอ๊ะ
อืม
มันคืออะไร
ตอนนี้กายอยู่คนเดียวแล้วไม่ใครสนไอ้
หืม
ไอ้ก้าว
กาวแล้ว
เฮ้ย
มันคืออะไร
ๆแล้วทำอะไรได้
เฮ้ยใครยิง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กล้าสู้ฮ่าฮ่า
ฉันจะยืนแอค ยืนแอค ยืนแอคอาร์สมานรัก
ไปเลยไอ้คิวไปเลย
ไปแก๊งแมงมุม
อะไรเขา
ไปแก๊งแมงมุมอ่ะ
โอเค เราเป็นสไปเดอร์แมนกันเถอะ
อ้าวเฮ้ยไม่ทำอะไรเลย โอ้ว้าวโอ้โห เฮ้ยหลัง
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยเพื่อน เออ
ปืนใครไม่รู้อ่ะเก็บมาก่อนอ่ะ
ในระหว่างนี้ฉันอยู่ตึกที่
มีแต่ช็อตกันอะ ไม่เป็นไรเลย
เขายังไม่มีปืน
คืออะไร
เฮ้ย
ลูกซองเลย
เขาเผลอเอาปืน
ไหนวะไปไหนวะ
อยู่หลังเขาอยู่หลังเขา
อยู่ตรงไหนเนี่ย
เล่นโง่มากเลย
เราอ่ะ
เล่นเหมือนไอ้กา สร้างแล้วเบี้ยวโคตรกากเลย
อ้าวอ้าว เฮ้ย
เฮ้ยอะไรนะพูดหน่อยเลย พูดหน่อยนะ
มึงก็อยู่พูดก่อนดิ
เออโดนค้อนทุบตายโคตรกาก ต่างไหนวะ
อ้าว อยู่นี่อยู่นี่เนี่ย
อร่อยเนาะ พูดหน่อยสิ
ไอ้ก้าวเองหยุด
อร่อยเลย
เองเองอยู่โอ้ยโอ้ยหู
เห็นอยู่
หูฮะ
ใครยิงวะ
เขาแยกไม่ออกเลยนะนี่ใครอะไอ้คิวอะ ไอ้ตังนี่หว่า
<laughs> คมๆอย่างนี้
เฮ้ยเขาไม่มีที่บิว
มันมีอีกคนนะอยู่ไหนนั่นไง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เยอะจังวะ แก๊งบอทเหรอ
โอ้
ไอ้ก้าวอยู่ที่เดิม
ไม่ใช่
ไอ้ก้าว
เดี๋ยวเขาบวกกันแล้ว
ทำไมเหรอ
เออเขาเอง เองมาเองมาเองมาหาหน่อยดิ
โหคุณรู้
โอ้ย
ไม่ แป๊บหนึ่ง
ไอ้ก้าว
เออ ก้าวไปไหนวะเอาอยู่ที่เดิม
อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม
<laughs>
แล้วข้าวอยู่ไหน
ที่เดิม
ที่เดิม ยังเหี่ยวที่เดิม
ทำไมมันไม่มา
ไม่
มันมันไม่รู้มันไม่ยอมเดินอะ
เออเป็นไรไม่รู้
ฉันไม่ยอมเธอหรอก
ใครมันยิงอีกวะ
เดี๋ยวเหลือสามคนเดิมอะ
ใครมันยิงอะ
อ๋อคิวนี่ <laughs> คนเยอะเกินจนงง
อ๋อยังไงเจอแล้ว
อ๋อเห็นละ
<laughs> อยู่ด้านบนเนี้ย
มันไม่คนยิงมันไม่คนอ๋อไอ้ไอ้ตังยิงใหญ่โอ้โหเอาวะ
ไปแมน
ตื้อดื้อดื้อ ตื้อดื้อดื้อ อ้าว
ไม่ขายร้าน
เฮ้ยกูด อ้าวเก็บสิ
ขอกระสุนลูกซองหน่อยก็เหลือแค่ห้านัดเอง
เขาเขามีเขามีอ่ะ
เออพี่เต็มเลย
เอาไป
ผมจะตายครับพี่
โดนอะไรอ่ะ
ตก
เฮ้ย
ตกเหวตาย
ตกเอว
อะไรนะ
ตกเหว
เออ
ไอ้ก้าว
ไปหามันดิ
ไม่มีที่วิวเลย
ไอ้ก้าว
มีไอ้แมงมุมหมดเลยเหรอ
เฮ้ยมีคนเอาเฮ้ยมีคนมีคน หนีหนี
ไอ้ก้าวไอ้ก้าว มาแล้วเข้ามาแล้ว
หนีครับหนี คน
อ้าวคิว
เอาเกาะไปเอาเกาะไป เอ
ติงติงติง
อ
ไม่ไกล
ใช้เกาะดิวะ
เออผมผมกำลังหาวิธีใช้อยู่ครับพี่
เฮ้ยมีคนมีคนยิงตรงนู้นเลยใครใครก็ได้มามา มามาโอ้โอ้โห
ใช้ไงอ่ะ ใช้ไงอ่ะ
ไม่ต้องใช้
สวยคิว
โดนตายละ อุ้ยของเฮ้ย
เออ
คนคนคน
ไหวแล้วโห
เรียบเรียบร้อย
เลือดไม่พอ
ของเพียบเลยอ่ะ
เออ
มาเอาดิใครก็ได้
เว้ย ของฟูวะเนี่ย
รวย ของฟูเลยตอนเนี้ยโคตร
ชัดกัน
ขอกระสุนลูกซองอย่างเดียวพอ
รวยอ่ะ ยิงเพียบเลย
เลือดผมมีแค่หกครับพี่ ใจเย็นนะครับพี่
เนี่ยคุณชัดกันอะ
นี่ไงศูนย์
แต่ว่าตุ๊กตาหิมะไอคิว
เฮ้ยพี่พี่พี่
ตุ๊กตา
เออ
ผมขอยอหน่อยครับพี่
หิมะ
อ๋อยาเนี่ยแถวเนี้ยเพียบเลยเนี่ยนะยาเนี่ย
โอ้โห
เอาไปเอาไปไป เอาไปใช้ใช้
มีใครเอาต่อแม่มาแล้วเร็วเร็วตัวหน่อย
อ่ะ เออเออไปใช้เออนั่นแหละสวย
ไอคิว
สวยงาม
เอ้ย
เก่งมากเก่งมาก
ตุ๊กตาหิมะมันหลอกไอ้
ตัวอะไร
สวย
หวังว่าตอนนี้ผมจะไม่เดินตกเหวอีกนะครับพี่
มาแล้ว
ขวางรถให้ก้าวขวางรถอ่ะ
ไปแก๊งตุ๊กตาหิมะ
เห็นแล้วลำบาก
เฮ้ยใครใครขับรถ
เออ
คนมาคนมาขึ้นซันต้า
เฮ้ยใช่เหรอซันต้ามาเหรอไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่
อุ้ย
เอลเอล
เอว
ซันไม่ตามมาได้ไง
นี่โอ้โหมันโยนมันโยน
แล้วมันคือคนเหรอ
ไม่ไม่มันเป็นมันเป็น
ไม่คือบอท
เอพี ซี อย่าอย่าไปยิงมันอย่าไปยิงมันอย่าถือปืนใส่มัน
เอออย่ายิงเลย
เดี๋ยวผมยิงเองครับพี่
ด้วยอย่าถือ นี่นี่ดีดีดู เอาไปขโมยรถมาอีกเอา
เฮ้ยนี่แย่งรถ ขโมยรถ
นิสัยไม่ดีอย่าไปฆ่าเอ้าอย่าไปฆ่ามันออกแล้ว
ได้ก็
หนี ช่วยผมด้วยครับพี่
โหเด็กไม่ดี
หมดเล่น
เอ็งฆ่ามันเด็กไม่ดี
เออเอาถ่านไป
มันจะให้ถ่าน เออมันจะให้ถ่านเองมาน่ะ ดู
แล้ว
ให้ด
ผมเป็นคนดี
ถ่ายทำอะไรได้เนี่ย
ู
ครับพี่
ปลาใส่คนดาเมจยี่สิบ
ถ่าน เป็นมันถ่าน ถ่าน
ขอยาหน่อยครับพี่
โดนอะไรอีกอะ นู่นนู่นนู่นเพียบเลย
โดนเอ็นพีซีจะฆ่าตายครับ
อ้าวหาย ไอคิวขอใหม่
นู่นนู่น นู่นนู่น
มันขึ้นรถไม่ได้ตัง
เอ็งวิ่งไม่เป็นเหรอ
ไปเอาไป
วิ่งไม่เป็นครับพี่
เฮ้ยอ๋ออีกา เฮ้ยใครวะเนี่ย
<laughs>
ใช้ยาเอออันนี้ยาอันนี้ยา
เออ เก็บไงอ่ะ
เก็บดิเก็บเลย
เฮ้ยไอ้ก้าวมาเกาะตรงนี้
เล่นในคอมไม่ง่ายกว่าเยอะเลย
เออนั้นยาเออนั้นยานั้น
อืม
เฮ้ยวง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 
ยา เออวงเก็บกินกินยาก่อนกินยาก่อนโอ
อันนี้อะไรอ่ะ
เออไป
เคกินยา
อืมอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เก่งมากเก่งมากไป เก่งมาก
ขายเก่ง
เองก็เก่ง
เอิ่มใช้ไงต่ออะ
ไม่ต้องใช้หนีวง
ไอ้ก้าวขึ้นรถขึ้นรถแล้วขึ้นรถ
เออ มาแล้ว
เร็วคือรถไอคิว
เย็นเลย ไม่หรอกครับพี่
เออ
โอ้เฮ้ยสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
<laughs>
สไปเดอร์แมนตกเหวก็ไม่เอานะ
เดี๋ยว แล้วใครมาใช้
จงตกเหวเป็นข้าซะ
เฮ้ยตายหิมะขนใจได้ปะ
เออ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ แย่จังเลย
ไปไหนเนี่ย
เออวง
เออเข้าวงเหรอเพื่อนไปไวกันจัง
เออเต้นบนหลังรถระวังตกรถครับน้อง
ขี่รถไง
<laughs> ตื้อดื้อดื้อตื้อ มาแล้ว
airdrop เว้ย
โอ้
เฮ้ยมีคนมีคนข้างหน้ามีคนข้างหน้า
เลยไหน
คนข้างหน้าคนข้างหน้า
กระโดดแล้วตกด้วย
คนอยู่ข้างหน้าเขาเลย อ้าว
เออกำลังไป
ไหนอะ อ้าวไม่ใช่คนด้วยว่ะ <laughs> กังหันลม
ทางชีวิตยังไม่ได้ฆ่าสักคิวเลย
ดีละ มาเป็น
ยิง airdrop ดิหรือว่ารอ
เออรอรอครับ
ไม่กล้าบอก
ไอ้เก้ายิงอะไรอ่ะ
ยิงอะไรอ่ะ
ยิงไอ้ดอกข้างบนไงไอ้ดอกอะ
ยิงอะไรอ่ะ
ไอ้ดอกมันตกตรงนี้นี่
เป็นไงผมยิงเองครับ
มาแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
เออใจเย็นครับพี่ใจเย็น
เฮ้ย
ไอ้ก้าวเกาะรถไปเดี๋ยวพาปิ้งแมววัว
โอ้
ตาย
ว้าว
นี่แน่
เฮ้ยนี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ใครใครวะเนี่ยใครวะเนี่ยเฮ้ยใครเนี่ยใครใครเนี่ย
นี่เน่
ยืนแอคอยู่ครับ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยฟ้าเปิดไฟฟ้า
แรงแรง
ไอ้สองตัว
เปิดไฟ
อย่านะครับ
แรงแรงแรงมาก
โอ้ย
เปิดไฟแรง
โอ้ย
โคตรแรงเลย โอ้โห
ไปเจอ
อัน
กู
แล้วเจอแล้ว
นี้อะไรอ่ะ
สงสัยต้องเป็นกูต้องเป็นก้อนหิมะแล้วแหละ
เยอะเยอะเยอะ
เยอะเยอะเยอะมาก ไม่ใช่เล่นๆละเล่นไม่ได้ละอันเนี้ย
ผมเป็นสไปเดอร์แมนอยู่ครับ
อ้า อ้า เฮ้ยหยุดเออ
ฆ่าได้แล้ว คอซี่
มันเอาที่ใหญ่เข้าไป
ไอ้ก้าวจะขับรถไง
เออ
มันเอาที่ใหญ่เข้าไปแล้ว
ผมจะเป็นสไปเดอร์แมนครับ
ไม่นะ
นี่
โอ้ยเก้า
โอ้ย
เป็นไงครับ
เก้า
มันอยู่ในนั้นอะ
โอ้เก้าเก้าโอ้ย
มันมันมันอยู่ในนั้นอะ ตัวที่เราตัวที่มันฆ่า
แล้วทำไงอะ
ฆ่ามันไง
โอ้ยก็ไฟช็อต
ได้โปรดก้าวไฟช็อตก้าวโอ้โหแสบหูเลยว่า
ปอง ปอง
ว่าว่า
ปอง
ว่า
ลงรถยังไงอะ
อยู่ข้างในจะบอกว่าไอคิวไปเข้าเข้าพร้อมกันเลย
มันอยู่ในนั้นแหละมันหายไปแล้วเอ้ยนั่นนั่นตัวนั้น
เอ้ย
ใครก็ได้ช่วยด้วย
น่ะมัน
เอ้ย
มันหัวใจไม่เป็นหัวใจไม่เป็นหัวใจไม่เป็น
ไปใครสร้างวะ
มันหัวใจไม่เป็น เออสวย
เล่นเป็นไหมเนี่ยเอา
เองก็ยิงมันไม่ยิงมันโอ้โหโอ้โห โอ้ว้าว
เออหัวใจไม่เป็น หัวใจไม่เป็นนอนหนู
มันอยู่ไหน
เนี่ยมันตายแล้วมันตายแล้ว
หัวใจไม่เป็น
เก็บจริงใหญ่เข้าไปด้วยคิวไอ้ก้าวไอ้ก้าวก็ได้อะ เก็บเขาหน่อย
กลับมาออกรถไม่เป็นเลยมั้งเหอะ
เออวงวงช่วยเก็บเขาหน่อย ก้าว
เออ
ก้าวดูก้าวขอรถดิ
โอ้ปืน ปืนอะไรวะเนี่ย
เออเก็บเก็บของเข้าไปเรื่อยๆได้นะ
มันเก็บไม่ได้อะ
ไอคิวเองเองช่วยขับให้ก้าวดิ
ไปชุบไปฟองอยู่วงแม่งบีบด้วย
โอเคก้าวเปลี่ยนที่นั่งเป็นปะ
เดี๋ยวก้าวดิ
ก้าวเปลี่ยนที่นั่งเป็นไหม เร็วก้าว มึงก็หาปุ่มสักปุ่มลงนี่แล้ว เอาขึ้นในนี่ดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต่อไอคิวไอคิว
มึงก็ กูไปแล้วมัน
อ๋อ ไอ้ก้าวไอ้ก้าวหาย ไอ้ก้าวหาย
กาหลุดไปแล้ว
ไอ้ก้าวรู้แล้ว ไอ้ก้าวหาย แต่
เฮ้ยกาตาย เออเล่นคอมดีกว่าเยอะเลยไม่เล่นไม่เป็นเถอะ ใครแม่งยิงวะ
มันไม่มีปุ่มขึ้นด้วยวะ
โดนละ ไอ้ก้าวโดนละ
นี่แหละ
มาแล้วมันไปชุบไอ้ก้าวเลยไหม
มาอยู่นอกวงอะ เฮ้ยตุ๊กตาหิมะเฮ้ยสองตัวเลยของใครวะ
โอ้ย
ไอ้ก้าวไอ้ไอ้ก้าวบอก
ไม่รู้เขายังไม่ได้ปลาเลย
บอกบอกเลย
เฮ้ยมีคนยิงกันเต็มเลยปอ
ไอ้
เห็นแล้วเห็นแล้วมันมันยิงฝั่งนู้นอะ มีมีเกาะอะไรให้เขาหรือปืนอะไรให้เขาหน่อยไหม
เออมองมอง
ไม่มีเลย
เออ
ชื่นใจ
โอ้ตรงนี้เป็นตรงหิมะได้เนี่ย
<laughs> ไอ้ก้าวไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่กลับมาเลย
มันทักอะไรมาอยู่ในในแชทอะได้ยินอยู่
เออใช่ครับ
มันทักอะไรอะ ทักอะไรอะ
ไม่รู้
แป้งทอดกรอบทักไอ้ก้าวไม่ได้ทักเฮ้ยอะไร
เฮ้ย คนคน นั่นน่ะมันตาถั่วมองไม่เห็นเขา
เขาตาถ่วงเขามองไม่เห็นมันโอเคเห็นละ
โอ้ยยิงกัน อยู่ตรงนู้นด้วย
เผาแม่งเลย
เฮ้ยอย่าเทินดังนะไอคิวกดย่อ
โอ้โอ้ sniper อ๋อ
เออ
อ๋ออ๋อ
<laughs>
Help me
เฮ้ย หน้ามันยิงกันตรงนี้ด้วย
ดาดีดำ ดีดาดีดาดีดาดีดำ
โอ้โห โอ้โห
ดีดาดีดาดีดา
โอ้โห โดนแล้วโดนแล้ว
ดาดีดำ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ดีดา เอ้ยอย่าหลบตรงนี้ไอ้บอล
เฮ้ย
ดาดีดำ
ปามันเออนั่นแหละ
ดาดีดาดีดาดีดา ดาดีดำ
ช่วยด้วย
ดาดำไปเข้าพุ่มไม้ด้านหน้าดิ
เออ
มันอยู่ในนั้นเนี่ย นี่ไง
ตาถั่วรู้กันรู้
โดนโดนเอาเอาสไลด์สไลด์เอา
โดนแล้วโดนแล้ว
มันสไลด์มาสไลด์มาไม่เห็นไม่เห็น เฮ้ย
เฮ้ยด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
เฮ้ย
เพราะเขาเปลี่ยนแม็กวะ ไอตัวนั้นแหละ
เหี้ยแล้ว เออฝึกปืนไม่ได้
โดนก่อแตกก่อแตก
เฮ้ยได้ปืนพร้อมจริงเหรอวะ
ไม่มีปืนอื่นแล้วเขามีแต่ปืนนะ
เอาเปิดไฟไปเลยเออนั่นแหละ
เผาแม่งเลยแล้วกัน
เดี๋ยวมันก็ออกมา
เขาหมดแล้วเด้อเขาไม่มีเขามีอย่างอื่นแล้วเขาไม่มีอย่างอื่นแล้วใครใคร
เก็บของดีไหนมันอะที่ใหญ่อะเออ
ก็ของน่ะวิ่งไปเก็บดิ
เฮ้ยทิ้งใจของใครวะ
เก็บรีบรีบเก็บเฮ้ยไม่มีใครเห็น
เฮ้ยมันหนีออกแล้วมันหนีออกแล้วเร็วเร็ว
เฮ้ยกล่องของขวัญกล่องของขวัญ
เออเห็นแล้ว
เปิด
เฮ้ยฝนกองขวานกอง
เดี๋ยวมันต้องโดนวงบีบเดี๋ยวมันก็ต้องมา
เปิดไว้ตรงนี้แหละ
เปิดทำไม
ว้าวโอ้โห
ไปยะ เออบิวบิวบิว
ยิงเลยไหม
ยังยัง
ขังตัวเอง ถ้าตายจะขำตัวเองให้
นั่นอยู่นั่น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 
เอออยู่ด้านในน่ะ
เออ
เขาเห็นแล้วเขาเห็นแล้ว
เอาลวง
แล้วแม่ง
เอา
นี่ไง
<laughs>
เฮ้ยยิงกันเหรอ
ตาย
สวย มีอีตัวข้างบนปะ
แม่งเอ้ยเผลอกดขยับเมื่อกี้
อุ้ย ลูกกันใน
จากไหน
ไม่รู้โคตรแรง ยิงจากไหนวะ
เขามีไม้เยอะ
เฮ้ย เขาไม่มีไม้อะไรเลยขอขอหน่อยดิ
อ๋อเห็นละเห็นละโอ้อยู่ในพุ่มไม้อยู่ในพุ่มไม้ โดน ดนโดน แกพุ่มไม้
ผู้ไว้ไหน
ระวังนู้นด้วย
โดนน็อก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 
ตรงตรงนู้นมีคนอยู่โอเคสวย
น็อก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 หนึ่ง มีใครมีไม้อะไรเขาไหมไอ้ก้าวอยู่แล้วมันเงียบมากเลยจริงปะ
อยู่อยู่เหรอไม่รู้อะ
ไอ้ก้าวไม่อยู่แล้วมันเงียบมากอะเขาไปเอาไฟดีกว่า
มันก็ยังอยู่ไม่ใช่เหรอเนี่ยมันยังขึ้นเก้าอยู่เลย เก่า <laughs> เฮ้ยมันคานคานได้นี่หว่า ตึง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  อีกคนเนี่ยเหลือเจ็ดคน
โอ้โหคิว ห้าวจังอะเผาแม่งเลย
เออเดี๋ยวก็ตายเฮ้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 ย
อะไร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 
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
อะไร
ของดี
อ๋อ
ปืนระเบิด
อะไรอะ อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเอ็งเอ็งเด้งเอ็งเด้งเหรอเอ็งเด้งเหรอ
ว่าไม่ได้เด้งอะไรวะ
โอ้ยมาทะลุพุ่มไม้มาทะลุพุ่มไม้
ทำไมมันเด้งอะ
กูมาทะลุพุ่มไม้ได้เว้ย
อ้าว
โคตรโกเลย
สวย
<laughs> ใครเด้งวะ
ไหนเขาลองใช้ ปืนปืนหิมะหน่อย
โดนโดนก็แตกก็แตก
สวยสวย
เฮ้ยเจ๋งปืนปืนหิมะโคตรเจ๋งเลย
เขารู้แล้วใครใครยิงเขาเขารู้แล้วใครยิงเขา
แต่ยิงไม่โดนเลย
<laughs> อ้าวอ้าวจบวงเหรอ นี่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 
วะ
มันมันนอก
โอ้ยโดนตัว
ตาย
วงมันนอกวงหนึ่งตัว
เอง
กระสุนหมดอ่ะ ว้าวกระสุนเพียบเลย
ไม่เป็นไร มันเร็วอยู่เปล่า
โอ้โหโอ้โหรวย <laughs> รวยจัดอะตอนนี้
เฮ้ยมันจะชนะป่ะเนี่ย เดี๋ยวสามหรือสองคนไอคิว ไวมาก
ไอคิวไอคิวมันทำอะไรอะ
อยู่ไหน
มีคนยิงเขาไป
อ๋อเห็นละเห็นละเห็นละ
ไหนอะมาให้หน่อยดิเฮ้ยโอ้โหไอ้ละละ
โอ้ย เจ็บ
เผาแม่งเลย <laughs> ระเบิดไฟเยอะ
เออเผามัน
<laughs> เผาแม่งเลย
นี่ออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว
เฮ้ยกินยาก่อนแป๊บนึง
โดนโดนโดนก็แตกก็แตก
มาแล้วมาแล้วมาอยู่เนี่ย
มันมาหายแล้วตัง
น็อก
สวย
ฆ่าแม่งเลย
คนหนึ่งวะ คนหนึ่งอะ
ว้าวอืม เยอะนะเนี่ย
เฮ้ยคนหนึ่งอยู่ไหนอะเขาหามันไม่เจอ
คนสุดท้ายเหรอ
เออคนสุดท้าย
<laughs> ดันเก้าเล็บปาร์ตี้
เฮ้ยคนหนึ่งอยู่ไหนวะ
อยู่แถวเนี้ย
เออสุดไปด้วย ตึงตึง
เดี๋ยวแม่งคนสุดท้ายเป็น pro player ตาย
ในพุ่มหญ้านี่ไง
เฮ้ยเขามีปืนหิมะอยู่ใช่เหรอ
นี่ไงในพุ่มหญ้าอยู่ด้วย
เออมันแอบมันแอบมันแอบผมย่าเอาแล้วไงอ้าวโอเคเรียบร้อย
เพราะว่าอยู่ไงพุ่มหญ้าดำดำ
เฮ้ยเขาเขาลองเช็คแล้วนะ
เย่
ไอตัวที่มันแอบในพุ่มหญ้าสองตัวเขามองทะลุอ่ะ
อืม <laughs>
เห็นมันยืนโล่งๆเลยแล้วก็มันยืนทับแผ่นอะไรอยู่ไม่รู้
ฮ่า
เห็นใบไม้เป็นแผ่นๆ โคตรโก้เลย
อ่าสนุก
สวยงาม
ไม่มีเก้าชนะ